สวัสดีครับ ผมเสือกำเนิดสิงห์นะครับ EP นี้ทำรถแห่เองนะครับ เนื่องจาก ไม่มีงบ <laughs> คืออยากทำรถแห่เองนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำโครง สับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับทำรถแห่เองนะครับ ผมไม่มีความรู้นะครับ มีความรู้เลย ศึกษาใน โซเชียล YouTube นะครับ อยากจะทำเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจนะครับ ถ้าไปให้เขาทำ ก็หมดตังค์เยอะ นะครับ คนไหนที่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผม อยากลองทำเองนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูโครงที่ผมวางไว้นะครับ เพื่อที่จะทำเวทีนะครับ รถคันนี้ผมจะทำเป็นเหล็กถัก เป็นโครงเหมือนเวทีนะครับ แล้วว่าจะทำเป็นตู้หมุนนะครับ ตู้หมุน เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ ครับผม มาดูกันดีกว่านะครับ พอดีผมก็ผ้าออกแล้ว นี่แหละครับ โครงพื้นฐานนะครับ อันนี้ผมทำเอาเองนะ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับ ก็ดูจาก YouTube ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันดับแรกก็คือผมจะวัดลำโพงความสูง แล้วก็ กว้างยาว แล้วก็ นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ เพื่อให้ ได้กับตัวรถ รถคันนี้เป็นรถ6ล้อโตโยต้าไดอาน่านะครับ ช่วงไม่ใช่ช่วงยาวนะครับ ช่วงประมาณกลางๆนะครับนะ ก็จะ โครงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้ เขาว่าเขาจะทำเป็นเหมือน รถเวทีนะครับซึ่ง ใช้เหล็ก มากนะครับ ใช้เหล็กมากนะครับ วันนี้ผมจะทำการขึ้นเสา เหล็กถัก เขาให้ทำเป็นเหล็กถักนะครับ พอดี แฟนผมให้ทำเป็นเหล็กถักนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเหล็กถักนะครับ ก็เลยทำเอาเองนะครับ มันมีความรู้อะไร นี่ก็คือเหล็กถักนะครับ เหล็กถัก4เสานะครับ วันนี้จะขึ้นเสานะครับ ขึ้นเสานะครับ ก็ เป็นปกตินะครับ เหล็กนี้จะ ความยาว202 เมตร 52นะครับ ความยาว2 เมตร 52นะครับ ความยาว ความกว้างคือ 16 นะครับ 16 เซนติเมตรนะครับ จำนวน 4 เสานะครับ จะขึ้นวันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นโครงเหล็กถัก แน่นอนครับ เพราะว่าถ้าใช้อย่างนี้ก็คือเหล็กนี้หมดเยอะครับ อันนี้ผมไม่เป็นนะกูรูท่านใด ถ้า รู้เรื่องนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับนะอันนี้ผมทำเอาเองนะครับครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ อยากจะทำก็ทำเอาเองนะครับ คลิป EP ต่อไปนะฮะก็ มาชมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เขาต้องการให้เป็นโครงเหล็กถักแล้วก็มีไฟ นะครับ มันไม่ได้เป็นแบบ โป๊ะสีอันนี้ผมโป๊ะเองนะครับ <laughs> คือผมไม่มีความรู้นะครับนะก็เป็น สีสันอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่ารถอุกกาบาตนะครับ เป็นคุคุขะขะนะครับ <laughs> ก็ใช้สติกเกอร์ของเอกซาวนะครับ เอกซาวเพราะว่าเครื่องเสียงได้ไป ซื้อจาก เอกซาวชัยภูมินะครับ อ่ะ EP ต่อไปเดี๋ยว มาชมกันต่อนะครับ ผมเสือกำเนิดสิงห์สวัสดีครับ